มาดูวิธีการต้มถั่วเขียวแบบง่ายๆของการนะคะ รับรองค่ะ อร่อยนิ่มสุกทุกเม็ด อร่อยถูกใจ ไม่ต้องแช่ก่อน ไม่ต้องแช่ข้ามคืน ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ ต้มกันแบบลูกทุ่งลูกทุ่งอ่ะเออแก๊สก็ไม่ต้องเปลืองอ่าแต่ก็ได้ถั่วเขียวต้มออกมาแล้วสุกเร็ว วัตถุดิบที่ใช้จะใช้เป็นถั่วเขียวค่ะ ครึ่งกิโลกรัมนะคะอ่าในขั้นตอนแรกอะค่ะ ต้องล้างถั่วเขียวให้สะอาดเลย ต้องสะอาดจริงๆนะ เม็ดเสียๆเราก็เลือก เอาแต่ที่เม็ดมันจมๆน้ำเนาะค่ะ เวลาการล้างอ่ะ การจะใส่น้ำลงไปแค่พอท่วมถั่วเขียว แล้วการก็ล้าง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 น้ำแรกมันจะขุ่น ให้ล้างจนกว่าน้ำจะใสนะคะ น้ำใสก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ น้ำ ล้างเสร็จพักสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้หม้อที่จะสำหรับต้มนะคะ การก็เทถั่วเขียวลงในหม้อแบบนี้เลยค่ะ พยายามเลือกหม้อนะทรงที่มันสูงหน่อยเอออีกหนึ่งตัวช่วยดีๆของการนะคะ การจะใช้ตลอดเลยค่ะ เวลาการต้มนะ ใช้ช้อนค่ะ ช้อนเป็นช้อนสแตนเลส ช้อนนี่แหละค่ะ มันเป็นตัวช่วยนำพาความร้อน เออทำให้ร้อน ร้อนจัด ร้อนจัดเร็วขึ้นนะคะ นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำที่การจะใส่ลงไปนะคะ อันนี้หนึ่งลิตรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาดูปริมาณน้ำที่จะใส่ ช่วงแรกการจะใส่น้ำลงไปสักประมาณ เนี่ยค่ะ ลิตรครึ่ง หลังจากนั้นค่ะ การติดแก๊ส ต้มค่ะ ไฟแรงๆ ต้มจนกว่าน้ำจะเดือดนะ ปิดฝาด้วย มันจะได้อบแล้วมันก็จะได้แบบเดือดเร็วขึ้นนะคะ ค่ะ จังหวะนี้อย่าเพิ่งหนีไปไหนไกลนะ รอค่ะ เพราะว่าน้ำมันยังไม่เดือด ถ้าเกิดมันเดือดอ่ะ คือมันล้นหม้อแน่นอน นี่ค่ะ เฝ้าอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆนะคะ ได้ยินเสียงเดือดแล้วจ้า เปิดฝาหม้อดูนะคะ นี่ค่ะ ปล่อยให้เดือดพุ่งๆจัดๆแบบนี้เลยนะคะการก็จะเบาแก๊สลงค่ะ จะใช้ไฟกลางๆค่อนไปทางอ่อนในการต้ม และการก็ปิดฝาแบบนี้นะคะ การก็จะจับเวลาจ้า ห้า นาทีนะคะ การจะปล่อยเดือดแบบปิดฝาแบบนี้ไว้ค่ะ ห้า นาทีไปเลยค่ะ ปุ๊บ เนี่ยค่ะ เอาค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ หลังจากจบ ห้า นาทีแล้ว เรามาทำอะไรกับถั่วเขียวหม้อนี้กันจ้า บอกเลยถ้าเราปิดฝาต้มแบบนี้ ไฟต้องให้แบบว่าไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ อย่าอย่าใช้ไฟแรงเด็ดขาดเลย ไม่งั้นมันจะล้น นี่ค่ะ การปล่อยเดือดมา ห้า นาทีครบเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะเดือดนี่การจะให้ดูแบบนี้เลยนะคะ มันก็จะเดือดพุ่งๆแบบนี้เลยนะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ปิดแก๊สจ้า ทีนี้จะปล่อยหม้อไปไหนก็ไปเลยค่ะ ไปอาบนงอาบน้ำไปกวาดบงกวาดบ้านอะไรเงี้ยไปเลยค่ะ ครึ่งชั่วโมงนะคะ เราค่อยกลับมาดูกันอีกค่ะ นี่ไงคะกันบอกแล้วค่ะ ประหยัดแก๊สขั้นสุด <laughs> ไม่เปลืองแก๊สแน่นอน อ่ะกายจะตั้งเวลานะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ อ่ะเดี๋ยวกายจะไปทำอย่างอื่นต่อเนาะ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเฝ้าหม้อ อ้าว ไปค่ะ นี่ปิดฝาทิ้งไว้ค่ะ สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวจะมาดูความพองนะ ความพองความอืดของเม็ด แล้วก็หลังจาก สามสิบ นาทีนั้น การจะมาต้มต่อเพิ่มอีกสักประมาณกี่นาที รับรองค่ะ ว้าวแน่นอน ไปจ้า ไปอาบน้ำก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ การแช่ปิดไฟปิดฝานะคะ ตั้งทิ้งไว้ สามสิบ นาที ครบเวลาเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเปิดหนึ่งสองสามอ้าว นี่เลยค่ะ นะ ดูดิ มันมีความอืด มันมีความบวมน้ำ มันมีความเปล่งปลั่งขึ้นมาแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ เขย่าให้ดู เออเนี่ย เม็ดอ่ะ มันมีความบวม อ้าว อ้าว เอียงอย่างนี้เห็นชัดเลย อ่า มีความบวม มีความปริแล้วนะคะ มีความปริปริ แบบนี้เลยค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ บอกเลยค่ะ ประหยัดแก๊ส นี่ค่ะ สังเกตดู การจะให้ดูเม็ด นี่ ใช้เวลาติดแก๊ส อ่า เต็มที่เอาเลยนะ ตั้งแต่น้ำยังไม่เดือดนะ เอาเจ็ดนาที เออ ประมาณเจ็ดนาที นี่เราใช้แก๊สเปลืองไปประมาณเจ็ดนาที จากปกติอ่ะ เราต้มเป็นครึ่งชั่วโมงขึ้นไปอ่ะ เออ นะคะ ค่ะ ก็จะได้ถั่วเขียวเม็ดแบบปริๆแบบนี้แล้วค่ะ อ่า นี่เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ต้มต่อค่ะ ติดแก๊สค่ะ อ้าว การก็จะเติมน้ำเพิ่มกลับลงไปนะ ใช้ไฟแรงสุดเลยนะคะ ช้อนยังอยู่นะคะ การไม่ได้เอาช้อนออก คนหน่อยค่ะ ให้มันสม่ำเสมอ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ การเพิ่มน้ำไปอีก อันนี้เพิ่มน้ำไปตอนนี้นะคะ ลิตรครึ่งค่ะ รวมน้ำที่การใส่ทั้งหมดนะคะ สามลิตรค่ะ เริ่มมีความแตกๆแบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหม แล้วก็ต้มต่อนะคะ ใช้เวลาเท่าเดิมค่ะ การจะใช้เวลาอีกสักประมาณเจ็ดนาทีแล้วกันเนาะ เออ จับเวลาไว้ อ่ะ สิบนาทีแล้วกัน ไม่เกินนี้ประมาณสิบนาทีนะคะ อ่ะ จับเวลาไปนะคะ แล้วก็จังหวะเนี้ยอย่าหนีไปไหนนะ ให้ยืนเฝ้าไว้เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบว่ามันจะระอุเร็วมาก แล้วมันก็จะเปื่อยนุ่มเร็วมากๆเลยนะคะ ภายในสิบนาทีนี้ค่ะ ผ่านไปสักประมาณสองนาทีสามนาทีอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ การลองเปิดฝาดูแล น้ำมันมีความร้อนประมาณนี้ค่ะ การก็จะเบาแก๊สลงนะคะ ใช้ไฟกลางๆค่ะในการต้ม นี่ค่ะ ผ่านไปประมาณห้านาทีนะ การเปิดฝาออกเลยค่ะ จังหวะนี้นะต้องคอยเช็คเรื่อยๆค่ะ ถ้ามันเป็นฟองแบบนี้ช้อนฟองพวกนี้ออก ช้อนฟองออกแล้วก็ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ เนี่ย มันจะเริ่มเปื่อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาทำการปรุงรสชาติกันค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม การบอกว่ามันทิ้งไปไหนไม่ได้เลย นี่ไงมันเปื่อยมันบานแล้วค่ะ เอาค่ะ จังหวะนี้เราก็เอาช้อนออกเลยนะคะ ช้อนกันใส่ไปกี่คันใครจำได้บ้าง <laughs> การใส่ไปสามคันนะคะ การก็ต้องเอาออกให้ครบสามคันนะคะ นี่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 เปื่อยแล้วเปื่อยแล้วไม่ถึงสิบนาทีค่ะแค่ห้านาทีเองนะคะแล้วก็ไม่ได้ว่าปล่อยให้เดือดแรงค่ะถั่วได้ที่แล้วนะคะแล้วก็มีความนุ่มแล้วค่ะนี่นี่นี่ประมาณนี้ค่ะอย่าให้บานมากไปกว่านี้นะเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนี่ค่ะพยายามช้อนฟองออกค่ะเห็นไหมบอกแล้วนี่การปรับไฟลงเป็นไฟเบาสุดเลยค่ะเอาค่ะทีนี้ละค่ะแค่ห้านาทีเองนะคะไม่ถึงสิบนาทีค่ะการตั้งเวลาเผื่อไว้สิบนาทีนะนี่รอบหลังเปื่อยแล้วค่ะอ้าววันนี้น้ำตาลที่การใช้ค่ะการใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะมาปรุงรสชาติกันเลยค่ะใส่ลงไปเลย เบาๆมือนะคะต้องคนเบาๆมือค่ะขยับขยับแบบเบาๆมือนะเพราะว่าตอนนี้ถั่วบานได้ที่แล้วจ้า แค่รอให้อ่าน้ำตาลละลายจ้า ในส่วนของน้ำตาลการใส่ไปประมาณสองขีดเนาะเอ่อใครไม่ชอบหวานปรับลดใครชอบหวานปรับเพิ่มนะคะจัดได้เลยค่ะ เติมเกลือค่ะนิดหน่อยเนาะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเติมแต่การว่าเติมอ่ะมันเข้มข้นดีสักประมาณครึ่งช้อนชา ทีนี้ก็รอจ้า นี่สวยงามเลยค่ะรอน้ำตาลละลายนะคะ มันจะละลายช้ากว่าน้ำตาลทรายแต่น้ำตาลมะพร้าวมันก็ให้ความแบบเขาเรียกว่าอะไรมันหวานละมุนมันหวานละมุน ตอนนี้ไฟการใช้ไฟอ่อนสุดเลยค่ะบอกเลยค่ะแค่สิบสองนาทีไม่น่าเชื่อต้มถั่วเขียวแบบที่ยังไม่ได้แช่สุกนะคะ <laughs> ใช้แก๊สแค่สิบสองนาทีค่ะเนาะรอบแรกการนับรวมๆกันคือเจ็ดอ่าเจ็ดนาทีพอรอบที่สองประมาณใช้เวลาไปห้านาทีห้านาทีนะคะชิมรสชาติปรับแต่งรสชาติเลยค่ะ ของการก็มันจะออกแบบหวานอ่อนๆค่ะอ้าวปรับเพิ่มได้เลยนะคะเท่านี้เองค่ะเสร็จสับเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้านี่เลยค่ะนะนี่เลยได้ถั่วเขียวนุ่มสุกเสมอกันทุกเม็ดแล้วก็ที่สำคัญค่ะได้ประโยชน์แบบเต็มๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดค่ะประหยัดแก๊สสุดๆค่ะใครจะไปเชื่อไม่ถึงยี่สิบนาทีก็สามารถต้มถั่วเขียวออกมาได้น่ากินแบบนี้นะคะบานนุ่มทุกเม็ดแน่นอนจ้าง่ายๆนะคะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ